วันนี้มาทำจุลินทรีย์ปลีกล้วยกันนะครับทำให้พืชผักใบเขียวนะครับช่วยบำรุงดอกขั้วแน่นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาทำกันเลยนะครับจุลินทรีย์นะครับ ปลีกล้วยนะครับ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ กากน้ำตาลวันนี้เราใช้200 ซีซีนะครับ ปลีกล้วย1ปลีนะครับ น้ำพอท่วมท่านผู้ชมและก็นำขวดหรือภาชนะอะไรก็ได้มาหมักท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับเราก็หั่นก่อนนะครับ หั่นให้ละเอียดพอสมควรนะครับ หั่นนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วยบำรุงใบนะครับให้ใบแข็งแรงใบเขียวทนต่อโรคพืชนะครับถ้าพืชของเราแข็งแรงนะครับวัชพืชเราก็เก็บนะครับแล้วก็ศัตรูพืชก็ไม่มารบกวนนะครับพอหั่นเสร็จนะครับ ก็ใส่ขวดเลยนะครับ ใส่ขวดแล้วตามด้วยกากน้ำตาลนะครับประมาณ200 ซีซีถึง250นะครับหรือตาม ที่ต้องการนะครับ ถ้ามีกลิ่นเราก็เติมอีกได้นะครับ ตามด้วยกากน้ำตาล200 ซีซี ทุกคนนะครับถ้ามีปลีกล้วยเยอะๆก็เพิ่มปริมาณขึ้นท่านผู้ชม เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับของที่มีอยู่ เราก็สามารถนำมาเป็นฮอร์โมนมาเป็นปุ๋ยได้ ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือใครมีจุลินทรีย์หน่อกล้วย ก็ใช้ได้ หรือ EM ก็ใช้ได้นะครับช่วย ย่อยสลายได้เร็วนะครับ การหมักนะครับเราก็ทิ้งไว้นะครับ หมักไว้20วันถึง30วันก็ได้นะครับ น้ำสะอาดพอท่วมนะครับ แล้วก็คน กากน้ำตาลให้ละเอียดนะครับ นำไปใช้นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ5ลิตรนะครับ ถ้า 50 ลิตรก็ใช้ 200 ซีซีได้นะครับ ถ้า 50 ลิตรนะครับ ถ้า 20 ลิตรก็ใช้ประมาณ 10 ซีซีนะครับ 10 ซีซีก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ 10 ซีนะครับ นี่ครับก็เสร็จนะครับ ก็เสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จก็หมักไว้ 1 เดือน อย่างน้อยนะครับ 20 วันนะครับ อย่างน้อย 20 วัน สูตรนี้นะครับทำนะครับ แล้วไปฉีดพ่นนะครับ สูตรนี้เราฉีดพ่นแล้วก็ให้พืชผักของเราใบเขียวใบทนทานแข็งแรงกรอบอร่อยนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงดอกนะครับ ให้ติดดอกออกผลได้ดีเหมือนกันนะครับ เราทำสูตรนี้นะครับเพื่อเก็บไว้นะครับ ใช้ แล้วก็ของที่เรามีในบ้านเราก็สามารถนำมาทำเป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับเรานำเสนอนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ